วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอาหารที่นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยเสริมความแข็งแรงของหลอดเลือด และบำรุงหัวใจให้ทำงานได้ดีขึ้นได้ครับ เมนูที่เราทำกันในวันนี้มีชื่อว่าโปเกโบสุกุเนะหรือไก่บดย่างสมุนไพรสไตล์ญี่ปุ่นเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันครับ ว่าจะทำออกมาอย่างไรให้อร่อยและถูกใจทำให้สุขภาพใจเราดีขึ้นครับ
วันนี้ผมมีของดีๆเนี่ยจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนเลยนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำอาหารนะครับ จานผสมผสานระหว่างสไตล์ฮาวายและสไตล์อาหารญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือโปเกโบซึคุเนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลย เราจะเริ่มนะครับโดยการนำไก่ไปบดแล้วก็ผสมนะครับกับผักต่างๆ อย่างเช่น ตัวของต้นหอมแล้วก็หอมใหญ่นั่นเองนะครับสับรวมกันใส่ไข่นะครับปรุงรสให้มันมีความเค็มเล็กน้อย จากนั้นนำไปแช่เย็นพักไว้นะครับพอตอนช่วงที่เรารอเราก็จะมาทำตัวของน้ำสลัดตีไข่แดงกับน้ำมันมะกอกปรุงรสด้วยมะนาวกับน้ำส้มสายชู เกลือพริกไทยดำจากนั้นใส่ซอสพริกผงพริกคาเยนคลุกรวมกันแล้วเอาไปพักไว้ในตู้เย็นที่เหลือเตรียมโปรตีนอีกตัวหนึ่งก็คือไข่หวานครับผสมไข่ไก่น้ำตาลเล็กน้อยประมาณหนึ่งช้อนชาและน้ำสต๊อกใส่ลงไปตีให้เข้ากันนะครับจากนั้นนำไปกรอกในกระทะเทฟลอนเราจะกรอกไข่ให้บางๆแล้วม้วนทับไปจนได้เป็นรูปทรงเราก็จะนำไก่มาปั้นก้อนเอาไปย่างนะครับบนกระทะร้อนๆใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยจนสุกเหลืองจากนั้นเราจะเติมน้ำสต๊อกลงไปครับเพื่อเป็นการช่วยให้เขาสุกจากภายในนะครับจากนั้นเราก็จะนำไก่ขึ้นมานำเอาน้ำผึ้งโชยุน้ำสต๊อกลงไปละลายอยู่ในกระทะครับแล้วก็นำปลาแห้งกับตัวสาหร่ายใส่ลงไปในกระทะครับเป็นการทำซอสเทริยากิเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาจัดจานกัน ปิดท้ายใส่ไข่กุ้งลงไปตรงกลางครับทำให้จานนี้มีสีสันครบถ้วนสมบูรณ์
เมนูนี้ไม่ได้มีแค่ความอร่อยนะครับ แต่ยังอัดแน่นไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากๆ และดีต่อสุขภาพหัวใจครับสำหรับใครที่อยากเริ่มดูแลสุขภาพตัวเอง ท่านก็สามารถเริ่มง่ายๆได้จากจานอาหารของท่านได้เลยครับ